เออ เอาไม้พายมาเอาไม้พายมาโอ้ มาพันขึ้นได้เป็นหยัง โคตรโพดแท้ พากันมาตึกปลายอนครับเลิกงานยามเย็น ว่าสิหาปลาลาบแลง มื้อนี้
โอ้ย ตะกัวหนักเด้ ติดตะจอบเข้ามาบ่ บ่อยู่ต่ำๆที
มันเต็มเผาแล้วติครับ
ย่างย่าง
โอ้ย หมุนคักหลายเด้อเดี๋ยว ปักมือปักหยังเด้ พู้นน่ะโอ้ พู้นน่ะ เพี้ยนอ๋อมีซุปลาอ๋อพู้นน่ะ โอ้ยพี่น้องพู้นน่ะ
อื
โอ
ม้
ยจับดีจับดีๆปักมือคนเด้โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่าวนิว แต่สิกินหากินหมานบ่หมาน นี่
พี่น้องอีกแล้ว
เอ้ย หมดเท่านั้น ตั้งแต่จอมครับมื้อนี้ บ่อยากเว้าหลาย
เหมือนที่จะ
เนี่ย ห้าวได้เลย พู้นน่ะ โอ้ พู้นน่ะ
ตามอะไรเลย
โอ้ยปล่อยลงนี่สองโลพุ่นเด้นี่
พู้นน่ะตั้งแต่จอมครับผม ขึ้นแต่จอม ติดแต่จอมลงมา ปลายอนครับมื้อนี้ปลายอน มา ตึกแหพวงครับพู้นปลายอนครับ ปลายอน
เอาขึ้นเลงแท้มันเปียกกันเลย
เต็มถาดเลยมื้อนี้ งานปลายอนครับผมมื้อนี้ โอ้